สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะคะ วันนี้พบกับออนเซวีเราจะพาเพื่อนๆมาเล่นเกม Trading Legend รวยรวยรวยกันนะคะสำหรับเกมนี้เห็นว่าเพิ่งเข้าใน store ไทย ก็เลยเอามาฝากเพื่อนๆกันนะคะ ตัวละครของเกมนี้ทำไม เราเป็นสภาพแบบว่ายาจกเสื้อผ้าปะ ปะขาดขาดแล้วก็หน้าตามอมแมมเหลือเกินนะคะ ตัวละครของเกมนี้มีให้เลือกหลากหลายแบบนะคะ แล้วก็สามารถเลือกได้ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิง โอ้ ผู้หญิงยังดีหน่อยนะ คือจะดูแบบว่า สะอาดสะอ้านนิดนึงนะคะ ทำไมตัวผู้ชายมันเป็นตัวมอมแมมอย่างนั้นล่ะ เอาล่ะ แล้วก็ตั้งชื่อกันนะคะ ชื่อนี้ละกัน เลี่ยว วันนี้เราเล่นเกมสไตล์จีนนะคะ เราก็จะใช้ชื่อจีนๆสักนิดนึง เราว่าลายเส้นเกมนี้ภาพสวยนะคะ เป็นแบบว่าสไตล์จีนโบราณโบราณ เอาตั้งชื่อนี้ไม่ได้ โอเค ไม่เป็นไร เราตั้งเป็นชื่อเราก็ได้ อ่ะ ยืนยัน เข้าไปกันเลย ดูสิ ภาพแบบว่าสวยมาก แล้วก็เพลงก็
นางคนนี้แหละทุบทิ้งให้หมด
ฟังเพลินๆนะคะ อุ้ย
ฮ่าแพ้แล้วยังคิดจะหนีในถิ่นของข้า
เจอกับจินเป่านะคะ โอ้เกมนี้ดีนะ มีภาษาไทย แล้วก็เนื้อเรื่องอธิบายอะไรอย่างนี้เป็นภาษาไทยทั้งหมดเลยนะคะ อุ้ย ทำไมเจอมะเขือเทศปลาล่ะ
นายน้อย ไว้ชีวิตข้าด้วยเถิดครั้งหน้าข้าจะต้องชนะอย่างแน่นอน
ปาหลี ปาหลีถูกมะเขือเทศปลา จะต้องชนะกับอะไรนะคะ
นายน้อยเซียวโปรดไว้ชีวิตข้าด้วยข้าจะรีบหาเงินมาคืนท่าน
โอ้ รู้สึกว่าเราจะเป็น ลูกหนี้ของนายน้อยเซียวคนนี้นะ
ไม่เป็นไร ในเมื่อเจ้าไม่มีเงินก็เอาลูกสาวของเจ้ามาให้ข้าก่อนเด็กๆเอาตัวนางมา
อ้าวอ้าว ใจเย็นสิพวก
หยุดนะ กลางวันแสกๆแบบนี้
โอ้ มีคุณชายสุดหล่อมาช่วยเรานะคะ
พวกเจ้ากล้าดีนักนะ
คุณชายอย่ามายุ่งเรื่องของข้าเลยแม่นางคนนี้ต้องเป็นของข้า
<laughs> เสียงภาคนี่ฟังแล้วสนุกเลยเหมือนดูหนังจีนเลยอะ
ได้ยินว่านายน้อยเซียวชอบรังแกชาวบ้าน ยังไงล่ะ อยากจะไปนั่งคุยกับท่านปาบุญจิ้นหรือไง
โอ้ นี่เราอยู่ในยุคสมัยของเปาบุญจิ้นแน่ๆเลยนะคะ
ในเมื่อเรื่องมาถึงขั้นนี้แล้ว
เกิดเรื่องก็จะฟ้องท่านเปากัน
นายน้อยเซียวช่วยผ่อนผันอีกสักเดือนได้หรือไม่ถึงตอนนั้นข้าจะคืนให้ทั้งต้นและดอกเลย
ใช่ๆๆอีกเดือนนึงนะ เดี๋ยวเราจะคืนเงินให้ทั้งต้นทั้งดอกเลย
ได้ดอกเบี้ย3 เท่า
โอ้ย
หากขาดแม้แต่แดงเดียว ก็รีบมาปรนนิบัติข้าซะ
มาเอาอะ
พวกเรากลับ
ดอกเบี้ย3เท่าเลยเหรอ
ขอบพระคุณคุณชายเซี่ยที่ช่วยเหลือข้าจะไปทำงานที่เปี้ยนเหลียงเพื่อหาเงินมาใช้หนี้ท่านแม่รักษาตัวด้วยนะคะ
โอ้ โหดมาก เอาละ สงสัยเราจะต้องจากท่านแม่ไปทำงานที่เปียนเหลียงแล้วนะคะ
หากเจ้าพบปัญหาใดที่เปี้ยนเหลียง สามารถมาหาข้าได้
โอ้ คุณชายบอกว่าจะช่วยเหลือเราด้วยนะคะ ถ้าเกิดเราเจอปัญหาอะไร
ลูกรัก
อะ
เจ้าจะต้องหาเงินมาให้ได้นะ ข้าฝากความหวังเอาไว้ที่เจ้าหมดแล้ว
ป้าลี เดี๋ยวเรากลับมาหานะป้าลี โอเค ตอนนี้เราต้องมาดูที่เมนูกิจการตรงด้านล่างก่อนนะคะ
เปี้ยนเหลียงเจริญจริงๆ
เมนูที่2 โอ้ เรามาถึงเปี้ยนเหลียนแล้ว
ท่านอาที่ท่านพ่อท่านแม่เคยพูดถึงทำงานอยู่ที่ธนาคารนี้ ไม่เจอกันตั้งหลายสิบปีแล้ว ไม่รู้ยังจำข้าได้อยู่ไหม
โอเค เราจะต้องไปหาท่านอานะคะ ที่ทำงานอยู่ที่ธนาคาร
หลานไม่ต้องใจร้อนนะ เปี้ยนเหลียงเจริญรุ่งเรืองมีเส้นทางหาเงินมากมายฉลาดฉลาดแบบเจ้า
เจอแล้วท่านอา
ไม่มีปัญหาแน่นอน
ท่านอาบอกว่า
ธนาคารของข้ากำลังขาดคนพอดี เจ้าฝึกงานที่นี่ก่อนก็แล้วกัน
ให้มาทำงานฝึกงานที่ธนาคารเลย
ขอบคุณท่านอาที่พร่ำสอน หลานจะจดจำเอาไว้
เยี่ยมไปเลย
ตามข้ามา ที่นี่มีงานที่ต้องทำมากมาย
อุ๊ย สนุกอะ เนื้อเรื่องดูท่าทางน่าสนุกมากเลยนะคะ ตอนนี้เราต้องไปคลิกที่ธนาคาร1ครั้งก่อน น่าจะไปเป็นการเดินเยี่ยมชมนะคะ โอ้ ได้รางวัลมาเลย 500 ตำลึง ลองไปดูที่ธนาคารสิ ปึ๊บ
ทำได้ดี ข้าเตรียมของขวัญไว้ให้เจ้าแล้ว อย่าลืมมารับล่ะ
ท่านอาให้ของขวัญเราด้วยล่ะ
หลายวันมานี้หลานพบว่าเปี้ยนเหลียงมีผู้ติดเหล้ามากมายเลย แต่โรงหมอกลับอยู่ไกลมาก ข้าจึงอยากจะเปิดโรงหมอใน้เปี้ยนเหลียง
โอ ธุรกิจแรกของเรานะคะ
ท่านอามีความคิดเห็นอย่างไรเจ้าคะ
เราจะเปิดโรงหมอในปิ้นเหลียง
อาเห็นด้วย
เดี๋ยว <laughs>
ห้องตรงข้ามกำลังปล่อยเช่าพอดี ราคาก็ไม่สูงนัก
เฮ้ย เราจะเปิดโรงหมออย่างนี้ได้เลยเหรอ เราไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับการแพทย์อะไรเลยนะเนี่ย <laughs> แต่ท่านอาบอกว่าห้องตรงข้ามเนี่ยเขาปล่อยเช่านะคะ เอาล่ะ เราก็จะสร้างโรงหมอกันที่นี่เลยก็แล้วกัน คนไข้จะเป็นยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ อุ๊ย ค่าก่อสร้างเนี่ยราคาถูกมากเลยนะคะ แค่5ตำลึงเท่านั้น ก่อสร้างสำเร็จแล้วด้วย
ช่วยเขาด้วย เขาถูกงูกัด ตอนนี้เขาหมดสติไปแล้วอะ
อุ๊ย มีเด็กผู้ชายถูกงูกัด เข้ามาที่นี่แล้วโรงหมอของเราแล้วนะคะ แล้วเขาจะให้ใครช่วยล่ะ เรามีหมอหรือยัง <laughs>
เจ้านี่เอง ไม่ต้องร้อนใจไปหรอกนะคุณชาย เขาโดนงูเขียวกัดเท่านั้นแหละ ไม่มีพิษร้ายหรอก
อ๋อ โชคดีที่เราดูเป็นนะคะ แผลที่กัดเนี่ยเป็นแค่งูเขียวไม่ได้มีพิษร้ายอะไร
ดียิ่งนัก แต่เมื่อครู่ข้าร้อนใจ เผลอจับมือแม่นาง
โอ๊ยแอบแตะอัง
ต้องขออภัยด้วยและขอบคุณแม่นางที่ช่วย
คุณชาย
ไม่เป็นไรเจ้าค่ะ ข้ายังไม่ได้ตอบแทนบุญคุณของท่านเลย
แต่ตอนนั้นคุณชายก็เคยช่วยเหลือเรานะคะ
และการรักษาช่วยชีวิตผู้ป่วยนั้นก็เป็นหน้าที่ของข้าอยู่แล้ว
เอาล่ะ ถือว่าหยวนหยวนกันไป
แม่นาง แลดูงานยุ่งยิ่งนัก ข้าขอตัวก่อน
โอเค
ยินดีด้วยนะหลาน
บายบายคุณชาย
โรงหมอของเจ้าโด่งดังขึ้นเรื่อยๆ
โอ
แรงงาน้ไม่เพียงพอ
แค่วันแรกนะคะ
เจ้าต้องหาเซลเออร์มาช่วยเพิ่ม
โรงหมอของเราก็ดังแล้วเนี่ย ดูสิคนมากันเยอะแยะนะคะ หาเสี่ยวเอ้อมาช่วยเพิ่ม เดี๋ยวนะ เสี่ยวเอ้อภาษาจีนแปลว่าอีหยัง เสี่ยวเอ้อนี่ใช่คนเสิร์ฟอาหารในโรงเตี๊ยมหรือเปล่า เอ๊ะ แล้วจะให้เสี่ยวเอ้อมาทำงานในโรงหมอ เขาจะช่วยอะไรเราได้ ช่วยหยิบจับอุปกรณ์อะไรอย่างนี้ได้ โอเค ไม่ได้มาช่วยรักษาคน <laughs> ได้จำนวนคู่หูเพิ่มมาอีกแล้วนะคะ เรากดรับสมัครไป โอ้ ก็จะมีเสี่ยวเอ้อมาช่วยงานเยอะมากขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้เรามีจำนวนคู่หู 4 คนแล้ว สามารถรับได้เต็มที่เนี่ยถึง 1,000 คนเลยนะ โอ้โห กิจการของเรานี่จะต้องใหญ่โตมากๆแน่นอนในอนาคตนะคะ แต่ตอนนี้เรายังเป็นแค่โรงหมอเลเวล 1 เท่านั้น
หลานเอ๋ย ได้เวลาที่เจ้าจะต้องโชว์ฝีมือแล้ว อายังมีธุระต้องขอตัวก่อน
คุณอานะคะ บอกให้เราโชว์ฝีมือไปเลย เดี๋ยวขอไปทำธุระก่อนนะคะ งานสร้างโรงหมอของเราก็สำเร็จเรียบร้อยด้วยดีนะคะ มีคนทำงานอยู่ในโรงหมอของเราเนี่ย 4 คนแล้ว โอ้ เขาบอกว่าให้แวะไปที่ธนาคารอีก 5 ครั้ง จิ้ม จิ้ม โอ้ จิ้มได้เลย 5 ครั้ง เหมือนกับไปเอาตังค์เหรอ หรือว่าเป็นดอกเบี้ยหรืออะไรสักอย่าง แต่ว่าก็ได้ตังค์มาแล้วนะ ไม่รู้ว่าทำไมแค่ไปธนาคารก็ได้ตังค์ โอเค สำเร็จ quest นะคะ หลังจากนั้นกลับไปที่โรงหมอรับเสี่ยวเอ้อ 8 คน โอ้ ต้องหาคนงานเพิ่มอีก 4 คนนั่นเองนะคะ เพราะว่าตอนนี้เรามีอยู่ 4 คนแล้ว รับสมัครกันเลย ปึ๊บ ปึ๊บ ครบ 8 คนแล้ว เรียบร้อย สำเร็จ quest ก็ได้เงินมาเพิ่มอีกนะคะ แล้วก็ไปกดที่ธนาคารอีกให้ครบ 10 ครั้ง สำเร็จ quest game นี้ก็เล่นสนุกสนุกสบายสบายนะคะ เนื้อเรื่องก็ดูสนุกสนานเฮฮาดี เอาเสี่ยวเออมาทำงานในโรงหมอ ต่อไปนะคะ กิจการของเราจะขยายละ เราจะแตกแยกสาขาออกไป คือเราไม่ได้ทำงานแค่มีโรงหมออย่างเดียวแล้ว ต่อไปเราจะสร้างร้านขายข้าวสาร โอ้โห เราร่ำรวยเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ เราจะถูกตรวจสอบไหมเนี่ย เอาล่ะ ต่อไปสร้างกิจการกันเพิ่มเติมนะคะ ใช้เงิน1ตำลึงกับ 1,000 ตำลึงกับ2เหรียญเหรอ หรือว่าอันนี้คือรางวัลจาก quest เดี๋ยวลองกดไปดูก่อนนะ ไป เอาละ กดที่รูปค้อนเลยนะคะ จะดูได้จากตรงในนี่แหละ รูปภาพใน บริเวณใกล้ๆกับร้านที่เราอยู่เนี่ยแหละ เพราะว่ามันเป็นกิจการใกล้ๆบ้านเราเนาะ คือจะไม่ต้องไปไกลต่างเมืองอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่ากิจการเราจะอยู่แค่เมืองนี้เท่านั้นในช่วงตอนต้น ร้านขายข้าวสาร ค่าขยัน เสี่ยวเอ้อ จะเพิ่มขึ้น 2 แต้มต่อวินาที ที่นี่มีข้าวสารทุกชนิดให้เลือกนะคะ รับรองได้ว่าเป็นข้าวใหม่ทั้งหมด จริงหรือเปล่า แน่นอน <laughs> ทำการค้าอย่างซื่อสัตย์นะคะ <laughs> ขายของดีแน่นอน การก่อสร้างสำเร็จแล้ว อ่าฮ่าฮ่าฮ่า ได้รับเงินมาอีก อ๋อ อันที่มันขึ้นด้านล่างเมื่อกี้เนี่ย เป็นของรางวัลที่ได้จาก quest จริงๆด้วย ต่อมานะคะ เราก็จะต้องมาหาพนักงานเข้ามาที่ทำงานที่ร้านขายข้าวสารเราเพิ่มนะคะ ทั้งหมด 4 คน โอ้ ทำไมค่าจ้างร้านขายข้าวสารนี่แพงจัง ร้านยา ที่ดูจะต้องละเอียดรอบคอบกว่าทำไมค่าจ้างถูก <laughs> โอเค รับสมัครแล้ว 4 คน แล้วก็แวะไปเอาตังค์ที่ธนาคารอีก 5 ครั้งนะคะ แวบ เฮ้ย กดจิ้มเพลินๆเลยล่ะเกมนี้ ต่อไปนะคะ เราก็จะกลับไปที่กิจการแรกของเรานะคะ ที่โรงหมอ รับเสี่ยวเอ้อเพิ่มอีกเป็น 12 คน เรียบร้อย โอ้ย คนเริ่มเยอะ เดี๋ยวคนทั้งเมืองนี่จะต้องเป็นลูกน้องของเราทั้งหมดแน่นอน <laughs> วางแผนจะยึดครองเมืองอีกแล้ว แล้วก็รับคนเพิ่มนะคะ ที่ร้านข้าวสารเพิ่ม 8 คน โอ้ รู้สึกว่ากิจการดี ต้องการคนมาทำงานอีกเยอะมากเลย แล้วของเราจะหาจากไหน มีเยอะไหมเนี่ย โอ้ เราต้องดูแลงานที่ธนาคารด้วยนะ ไม่ใช่ว่าทำกิจการของตัวเองอย่างเดียว เพราะว่าอย่างที่มาตอนต้นขั้นแรกเมื่อกี้นี้เลยอะ เรามาเป็นคนทำงานในธนาคารนะคะ ก็คือเป็นลูกน้องของท่านอาเมื่อกี้นี่แหละ เป็นญาติของเราเอง เพราะฉะนั้นเราต้องไปอัปเกรดธนาคารให้เป็นเลเวล2เหรอ เราจะทำยังไงให้ธนาคารเป็นเลเวล2ล่ะ คลิกที่ quest ได้เลยนะคะ แล้วก็กดไป อ๋อ มันจะมีตัวสีแดงนะคะ เป็นป้ายข้างๆธนาคารเนี่ย กดนี้ มันจะเขียนว่าขยายนะคะ พอเราเข้าไปเมนูนี้แล้วเนี่ย ก็จะเป็นส่วนรายละเอียดของธนาคารนะคะ ตอนนี้เลเวล1 รางวัลเนี่ย ตอนนี้เป็น 50 นะ โบนัส 0 ถ้าเราอัปเกรดไปเลเวล2 แล้วเนี่ย รางวัลจะเพิ่มเป็น 200 แล้วก็โบนัสจะเพิ่มอีก 10% นะคะ ขยายกันเลย ขยายเนี่ยเขาก็จะใช้ใบ น่าจะเป็นใบเหมือนกับอัปเกรดร้านค้า อัปเกรดกิจการอะไรอย่างนี้นะ แต่ว่า เราหาซื้อได้จากที่ไหนเราอยากรู้แล้ว ธนาคารนี้เลเวล2แล้วจ้า คลิกให้ครบ 20 ครั้ง อ๋อ เสร็จสิ้น อุ้ย แล้วก็วนไปอย่างนี้นะคะ ในช่วงต้นเราต้องรับเสี่ยวเออที่โรงหมออีกเป็น 15 คน ร้านข้าวอีก 11 คน เรียบร้อย ตอนนี้ตัวของเราเนี่ยมีฐานะเป็นเลเวล2แล้วหรือยัง ยังเนอะ เราต้องอัปเกรดตัวเรานะคะ ให้เป็นเลเวล2โดยกดที่
ฐานะเป็นตัวตัดสินอนาคตของคุณ
รูปภาพของเราทางมุมซ้ายบนนะคะ
ชื่อเสียงและเงินทองเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้
นี่ท่านอาบอกว่านี่แหละอนาคตมันก็เป็นของเรานะคะ ชื่อเสียงเงินทองเนี่ย มันก็ต้องรักษาไว้เนาะ ไปกันต่อ เมื่อเข้าตรงนี้มาแล้วนะคะ จะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับ ID ของเรา ก็คือจะมีโค้ด ID นะ มีชื่อเราสามารถเปลี่ยนชื่อได้นะคะ แต่งตัวได้ด้วย แล้วก็กดอัปเกรดที่ตรงนี้แหละ จะมีค่าชื่อเสียงแล้วก็ค่าความขยันอยู่นะคะ อัปเกรดกันเลย โอ้โห แต้มกระฉูด มีรางวัลรายวันด้วยนะ จะได้เป็นตำลึง โอ้ ถ้าเรายิ่งเหมือนกับว่าตำแหน่งสูงขึ้น เลเวลสูงขึ้นเนี่ย รางวัลรายวันจะเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ
ถ้าขายหมดข้าก็สามารถไปหาสาวๆได้แล้ว
โอ้ นายเจิ้ง นายเจิ้ง จะมาเป็นผู้ติดตามของเราเหรอ ทำไมชุดยังเป็นแบบสมาชิกพรรคกระยาจกเหมือนเราเลย ชุดปะปะขาดขาด โอ้ ของเราก็ขาดอยู่นะเนี่ย ยังไม่มีชุดสวยๆใส่เหรอ ตอนนี้แวะมาดูกิจการของเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ไม่น่าเชื่อเลย
กดที่เมนูที่2 ทางด้านล่าง
ว่าหลานจะมีผู้ติดตามเร็วขนาดนี้
เป็นเพราะว่าท่านอาพร่ำสอนข้า แต่ช่วงนี้งานยุ่งมากเลย ทำให้ข้าอ่อนเพลีย
<laughs> ช่วงนี้เหนื่อยนะคะ งานเยอะงานหนักก็เลยต้องมีผู้ช่วยสักนิดนึง
ผู้ติดตามสามารถช่วยเจ้าได้ แต่เจ้าต้องเลี้ยงดูพวกเขาให้ดีก่อน
โอ้ ท่านอาแนะนำนะคะว่าเราต้องเลี้ยงดูผู้ติดตามของเราให้ดีด้วย เพราะฉะนั้นเราจะต้องมากดที่เมนูผู้ติดตามเมนูที่3ทางด้านล่างนะคะ กดเข้ามาแล้วคลิกที่ผู้ติดตามที่เราต้องการเลือก
ใช้ SEXP อัปเกรดค่าขยัน ค่าขยันของผู้ติดตามยิ่งสูง พวกเขาก็ยิ่งเก่ง
โอ้ เขาจะยิ่งเก่งโดยที่นี่เลยค่าขยันสูงนะคะ เขาก็จะยิ่งเก่ง เราก็จะต้องอัปเกรดตรงนี้ นี่มันจะเป็นปุ่มทางด้านนี้นะคะ เขียนว่าอัปเกรดเลย โอ้เกมนี้เล่นง่ายภาษาไทยนะคะ อัปเกรดไปเรื่อยๆเลย นี่แหละ พัฒนาผู้ติดตามเสร็จสิ้นนะคะ ต่อไปเราลองไปดูที่ด่านกันบ้าง
ทว่าเงื่อนไขของเปี้ยนเหลียงมีขีดจำกัด ได้ยินว่าหากค้าขายกับชาวตะวันตกจะได้อัญมณี เครื่องประดับเครื่องเทศมากกว่า
โอ้ นี่ไง การค้าของเรานะคะ ไม่ได้จำกัดแค่เพียงในเมืองเท่านั้น เราจะต้องไปค้าขายกับชาวต่างชาติ มันจะได้เงินมากยิ่งขึ้น โอ้ ท่านอาสอนดีมากๆเลย
ค่าขยันของผู้ติดตามยิ่งสูง ก็ยิ่งช่วยเจ้าค้าขายได้ไกล รถมาพร้อมแล้ว ออกเดินทางกันเถอะ
ไปกันเลย ออกเดินทางไปค้าขายกันนะคะ ตอนนี้เรามีเลเวล2แล้วเนอะ เขาบอกว่าให้เราคลิกที่ตรงนี้ นี่ปุ่มการขายนะคะ โอ้วิ่งวิ่งวิ่งอย่างเร็วเลย มันจะเหมือนกับเป็นการเอาของไปขายตามเมืองต่างๆนะ จะมีลา <laughs> ใช่ลาไหมเนี่ย เราเอาแครอทไปโบกๆข้างหน้าให้ลาเดินเนี่ยนะ โอเค ขายของกันต่อ เฮ้ย น่ารักดีอ่ะ โอ้ ได้เงินเยอะมากนะ เอาล่ะ เรียบร้อย ตอนนี้เราจะต้องไปลุยด่านเปี้ยนเหลียง ไปกันเลย ลุยไปเรื่อยๆ ลุยด่านไปเรื่อยๆนะคะ เราจะได้รับภารกิจกู้ภัย เขาบอกว่าเราเห็นหนุ่มคนหนึ่งกำลังนั่งปวดท้องอยู่ข้างทาง เราก็เลยนำยาที่พกติดตัวมาเนี่ย เอาให้เขากินนะคะ เขาจึงจ่ายค่ายาในราคาสูงตอบแทนเรา โอ้โหย อะไรเนี่ย 3 ตำลึงทองเลยเหรอ โอ้ยมันเยอะมากเลยนะ โอ้ยเขาเป็นคน เขา ทำไมมาอยู่ข้างทางได้นะเนี่ย เอาล่ะ ตะลุยด่านดันเจียนเกมนี้นะคะ ไม่ต้องตีกับ monster เป็นการออกเดินทางไปค้าขายเรื่อยๆ ที่มีลาน่ารักน่ารักกับแครอทเป็นกระตัก พี่ลานี่เขาจะไม่มาส่งเนื้อเราใช่ไหม โอเค งั้นก็สบายใจได้นะคะ ไป ลุยด่านเปี้ยนเหลียง2กันต่อ ไปเลย กดค้าขาย โอ้ย ได้แต้มเยอะมากเลย ค้าขายเนี่ย เราไม่ใช่ว่าจะได้ไอ้แต้มเนี่ย เป็นหยกเขียวๆนี่อย่างเดียวนะคะ เราจะต้องลงทุนด้วยก็คือนี่เป็นตำลึงเงิน ปึ๊บ มันต้องมีการลงทุน ไป กดไปเรื่อยๆ จนกระทั่งตรงนี้ขึ้นนะคะ เปลี่ยนเป็น 1/1 ก็เรียบร้อย เสร็จสิ้นภารกิจของเรา ตอนนี้เราจะต้องทำให้ผู้ติดตาม1คนของเรามีเลเวล3 ซึ่งก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เอาล่ะ กลับเมืองกันดีกว่า กลับไปคลิกที่ธนาคารนะคะ ก็จะได้เงินเพิ่มขึ้นอีกแล้วล่ะ โอ้ สบายเลย ไปได้เงินง่าย เป็นการค้าที่สะดวกสบายที่สุด ยังไม่เจออุปสรรคอะไรนะคะ เรียบร้อย โอ้ ภารกิจของเรามีต่ออีกแล้ว ต้องไปทำการค้ากับต่างเมืองอีกแล้วนะคะ ลุยไปเลย เรียบร้อย การค้าของเราก็จะเป็นนี่แหละลักษณะนี้นะคะ เราต้องกลับไปที่ธนาคารอีกแล้ว น่าจะไปเบิกเงินนั่นแหละเนาะ ครบ 40 ครั้งนะคะ แล้วเราก็จะได้รับ ใบอัปเกรด สิ่งก่อสร้าง รับคนเพิ่มอีก ไปรับเสี่ยวเออร์ที่ร้านข้าวสารด้วย แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราจะต้องทำให้ผู้ติดตาม1คนของเรานะคะ มีเลเวล 5 นี่เลย เราจะต้องอัปเกรดผู้คนที่ติดตามเรานะคะ แล้วก็กิจการเราไปเรื่อยๆ แล้วรวมถึงการไปค้าขายกับต่างเมืองนะคะ นอกเหนือจากนี้เนี่ย ก็ยังมีนี่อีกนะ ไปที่ชานเมืองได้นะคะ แต่ว่าลูกจ้างของเราเนี่ยจะต้องนี่ก่อน เป็นขั้น2ก่อนนะคะ แล้วก็ในส่วนของช่องสุดท้ายนะคะ ก็คือกระเป๋าเป้เป็นช่องเก็บของของเรานั่นเอง ก็จะมีพวกใบที่เอาไว้อัปเกรดกิจการต่างๆนะคะ หรือว่าภาพกิจการของเรามียา นี่ยาพลังสดใสนะคะ จะทำให้ฟื้นฟูพลังได้5แต้ม แล้วก็มีนี่ด้วย หมูหวาน พี่ลาเอามาส่งแน่ๆเลย ถ้าเกิดเราใช้เชียร์อันเนี้ยนะคะ ใช้ตอนที่เชียร์เหมือนกับขณะต่อสู้อยู่กับบอสในด่านเนี่ย เราจะสามารถอัปเกรดค่าขยันได้อีก 5% แล้วก็สามารถผสมของได้ด้วยใช่ไหม อีกเมนูนึงนะคะ เมนูข้างหลังที่เป็นเป้ตรงเนี้ย มันจะมีพวกไอเทมต่างๆ อุ๊ย ทำไมสีทองวิบวับมากเลย โอ้ เราสามารถผสมยาทักษะเองได้นะคะ โดยไปหาวัสดุผสม ซึ่งน่าจะได้จากในเมืองการทำ quest อะไรต่างๆแนวนี้นะคะ มีรางวัลแจกด้วยสำหรับเกมนี้ เข้ามาเราต้องดูของแจกกันก่อนเลยเนอะ นี่ไง รางวัลจำกัดเวลานะคะ วันแรกนะคะ ล็อกอิน เราจะได้ ตั๋วจับรางวัล คันเบ็ดไม้ไผ่ แล้วก็คันเบ็ดทองแดง โอเค รับเลย แล้วก็มีนี่ด้วย เป็น quest ที่ได้จากการคลิกธนาคารนะคะ จะเป็นเหมือนกับ achievement รางวัลความสำเร็จ นี่ ถ้ายิ่งคลิกมากนะคะ จะได้รับรางวัลเป็นตั๋ว นี่ เศษภาพธนาคารนะคะ เอาไปอัปเกรดธนาคารได้ต่อไป แล้วก็มีการรับสมัครเซียวเออร์เพิ่ม อัปเกรดกิจการอะไรอย่างนี้นะคะ จะได้ของรางวัลแตกต่างกันไป นี่เราสามารถเข้ามาดูในหมวดนี้ แล้วก็สามารถเติมเงินได้นะคะ เขามีโปรเติมเงินด้วย อู้ มีแพ็คนางรำล่ะ จะเพิ่มค่าสนิทอีก150โอ้ย แล้วก็แต่ละแพ็คนี่ก็มีเงิน แล้วก็มีเหรียญว่าจ้าง อีกหลายแบบเลยนะคะ มีโสมด้วย อ๋อ ถ้าเราซื้อแพ็คนึงเนี่ย ก็จะได้ของรางวัลรายวันเป็น3วันนะ อุ้ย สวย อยากได้
วางใจเถิด
มีแพ็คล้ำค่าด้วย
ข้าจะปกป้องรักษาความปลอดภัยด้วยชีวิต
โอ้ มีแพ็ควีรชนนะคะ ตัวนี้นะคะ จะมาช่วยปกป้องเราเหรอ เป็นผู้ติดตามเรา มีแพ็คโปรโมชั่นอีก มีแพ็คโปรโมชั่นนี่ไม่แพงนะ น่าสนใจจริงๆเลย แพ็คทองคำ แพ็คมรกต เป็นพวกของที่เอาไว้ โอ้ อันนี้เป็น EXP ที่เวลาเราไปลุยด่านแน่ๆเลย แล้วก็ภาพธนาคารเอาไปอัปเกรดธนาคารเพิ่ม เพราะเวลาเรากดธนาคารเนี่ย เราจะได้เงินเยอะเพิ่มไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ ก็มีเติมเงินรายวันด้วยนะ โอ้ ของเยอะแยะอะ เติมเงินทุกวันก็จะเป็นแต้มสะสมไป เหมือนกับ EXP ของ VIP อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะได้ของรางวัลเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้น โอ้ แล้วก็มีไต่อันดับด้วย สำหรับเพื่อนๆที่ชอบการแข่งขันนะคะ สามารถมาดูอันดับได้ตรงนี้ว่าเราอยู่อันดับที่เท่าไหร่แล้ว เราขอแวะไปดูที่บ้านพักของเรานิดนึง บ้านพักของเรายังเป็นกระยาจกอยู่เลยนะคะ กดดูที่นี่ที่ตัวเราอีกครั้งหนึ่งดีกว่า เราเห็นสิ่งที่น่าสนใจล่ะ นี่มันจะเป็นพวกไอคอนแต่งตัวนะคะ สามารถเปลี่ยนชุดได้ใช่ไหม อุ้ย ชุดสวย ชุดสวย แล้วก็อันนี้อะไรอะ ถือผลไม้เชื่อม เสียบไม้ ก็ชุดต่อไป โอ้ ตระกูลเย็บปัก โอ้ เราจะต้องอัปเกรดฐานะของนายพราน โอ้ แต่ละชุดเนี่ยจะมีบอกเงื่อนไขนะคะ ว่าเราจะได้มาได้ยังไง ส่วนมากก็จะเป็นการปลดล็อกเงื่อนไขฐานะของผู้ติดตามหรือว่าบริวารที่เรามีนั่นเองอะแหละ โอ้ย ปลดล็อกว่ามีฐานะคนรวยเลเวล 30 ขั้น 6 โอ้ ไม่ใช่แค่มีเลเวลนะ มีระดับขั้นอีกนะคะ โอ้ย โอ้ย ชุดสวยมากเลยอะ ชุดสไตล์จีนแบบนี้สวยๆเนาะ เอาล่ะ อุ๊ย มีเทพเจ้าให้ลาภด้วยเหรอ โอ้ รางวัลไต่อันดับ แล้วก็มีหีบแวบๆตรงนี้ ขอดูหน่อย อุ้ย ได้อีก 55 ตำลึงทอง ริง แล้วก็มีเครื่องประดับอยู่ด้วย ใส่ได้นะคะตรงนี้ เปลี่ยนไอ้นี่ได้ หน้าตา เขาเรียกว่าอะไร อวตารเนาะ เปลี่ยนกรอบโปรไฟล์ได้ มีฉายาด้วย ก็จะเป็นไอคอน แล้วก็มีเขียน จังหวัด แล้วก็ตามด้วย ฉายาของเรา ฉายาภาค ฉายาระดับประเทศ ฉายาทวีป แล้วก็ฉายาโลกด้วย โอ้โห อย่างเยอะเลย ขอแวะไปดูในห้างนิดนึงนะคะ ในห้างเนี่ยเป็นร้านขายของที่ มีในเกมนี้ ซึ่งเราจะใช้เงินในเกมเนี่ยแหละนะคะ สามารถซื้อได้ โอ้ เขามีแพ็คประจำวันแจกนะ อัพกิจการ แล้วก็มีบัตรนาที เป็นการเร่งสปีดเวลารับอีแปะใน1นาทีนะคะ โอ้ เยอะเลยนะ ตั้งกี่ใบเนี่ย 6-7 ใบเนี่ย แล้วก็นอกเหนือจากพวกแพ็คนี้ก็มีไอเทมขายด้วย มีบัตรชั่วโมง นี่เร่งสปีดเวลา ยาเพิ่มสมรรถภาพ ใช้ฟื้นฟูพลังหยาง ยาพลังสดใส นี่ไงของพวกนี้ก็น่าจะหลอมได้นะคะ จากเนี่ยแหละในเป้ตรงนี้เนาะ สามารถผสมได้ เล่นเพลินๆเลยล่ะเกมนี้ ถ้าใครชอบเกมแนวนี้นะคะ เนื้อเรื่องแบบว่าสนุกสนานเฮฮา กดแท็บแท็บแท็บไป แล้วก็จะได้เจอกับเรื่องราวแปลกๆใหม่ๆเพิ่มเติมนะคะ ก็ลองดาวน์โหลดเกมนี้มาลองเล่นดูได้ ผู้ติดตามนี่ไง มีหลายหมวดหมู่เลยนะคะ แล้วก็ยังมีคนที่เราไม่รู้จัก แล้วก็ดูน่าสนใจอีกเยอะแยะเลย สำหรับวันนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อนแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้าชอบรบกวนช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe Channel เราไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่จ้า บ๊ายบาย ไปแล้ว